สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกนะคะหยกพาไปรับชมนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด PREMIUM นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง สองล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์ขับไป สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ รถเพิ่งเข้ามากันเมื่อกี้เลยนะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะหยกหยิบมาอ่ารีวิวนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะตัวนี้สีดำภายในดำนะคะ ช่วงนี้หายากมากๆเลยนะคะ ลูกค้านานๆจะเข้ามาทีนึงแบบนี้นะ ถ้าไม่อยากจะพลาดนะคะ ก็อย่ารอช้านะคะ ลูกค้ามาไวไปไวแน่นอนนะคะสำหรับสีดำแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันจากที่ตัวรถก่อนเลยเนาะตัวรถเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ กล้องหน้ามีให้นะคะรวมไปถึงนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สองจุดด้วยกันนะคะ ตัวไฟเป็นไฟอ่าเป็นไฟ อ่า แอล อี ดี Projector Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ออกศูนย์ออกโรงงานเลยเนาะ สีดำนะคะ ดูหล่อดุดันมากๆเลยนะคะ ตัวยางค่ะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับแม็กที่เป็นเอกลักษณ์เลยสำหรับ TOYOTA MAJESTY นะคะ ขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวในตัวค่ะ มีให้ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสาร ตัวนี้เป็นกล้องนะคะอ่ารอบคันเลยเนาะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่จะเปิดอ่าเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในรถสีดำแบบนี้นะลูกค้ายังไม่ได้มีการเก็บงานหรือใดๆ อย่างที่หยกบอกไปเนาะรถเพิ่งเข้ามาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะหยกหยิบมาให้ลูกค้านะคะของเราได้รับชมก่อนเพื่อนเลยนะคะ มาเริ่มกันจากที่กระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าสองบานเลยเนาะแล้วก็ระบบ central lock นะคะ มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้ทั้งคันเลยเนาะนี่นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ลด volume ค่ะ รับสายวางสายได้นะคะ รวมไปถึงสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงค่ะแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีให้นะคะ แล้วก็ cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่มีให้นะคะสำหรับตัวเรือนไมล์ค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะลูกค้าอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัว อ่าประตูเปิดปิดสไลด์นะคะ ซ้ายขวาอัตโนมัติออกศูนย์ออกโรงงาน เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม power door นะคะ ในส่วนของอ่าตัวหน้าจอต่างๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวเกียร์เนาะก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะสำหรับคันนี้รถสวยงามมากๆเลยเนาะเพิ่งเข้ามากันเองนะคะคอนโซลเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวกุญแจมีสองดอกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปรับชมภายหลังห้องโดยสารกันเลยนะคะอ่าด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะสีดำแบบนี้เลยทั้งคันนะคะ ลูกค้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คู่หน้าตรงนี้นะคะ ตัวหัวเบาะพิเศษค่ะ เป็นเบาะอ่ามิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็อ่าตัวเบาะสามารถอ่าปรับทิศทางต่างๆได้นะคะ รวมถึงพักอ่าปรับพักเท้าได้นะคะ แล้วก็ เดินทางนะคะ ตัวนี้สามารถนวดไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ลูกค้าคือสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าไม่อยากจะพลาดนะคะสำหรับตัวรถสีดำภายในดำแบบนี้นะคะ ที่ลูกค้าหาเยอะมากๆเลยตอนนี้เนาะก็อย่ารอช้านะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวกล้องนะคะ ด้านหลังก็มีให้เนาะแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ลูกค้าอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดด้วยกันเนาะ สำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็ประตูด้านหลังจะเป็น manual อยู่นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็น standard ของตัวรถเลยนะคะ ประตูจะยังคงเป็น manual นะคะ รถทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งด้วยกันนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ คือเดิมๆเลยทั้งคันนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะลูกค้าเก่านะคะ ปูพื้นใหม่นะคะ ลูกค้ามาให้อ่านี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด PREMIUM คันนี้นะคะ ก็ อ่าโดยรวมๆนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นพรมเนาะที่ถอดมานะคะ ยังไม่ได้ใส่หรือว่าแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ ตัวแอร์ด้านหลังก็เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ แอร์ราวมีรอบคันกันเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ราวแล้วก็ตัวไฟห้องโดยสารนะคะ มีให้รอบคันค่ะ ตัวเพดานเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ด้านหน้าห้องโดยสารค่ะคอนโซลนะคะ สีดำแบบนี้เลยเนาะตัวเบาะก็คือไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ ขนาดรถเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้มีการเก็บงานหรือบิ้วงานนะลูกค้าแต่สภาพโดยรวมๆคือสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัว book service นะคะ อยู่ครบนะคะ เอกสารเนาะ ห้องโดยสารนะคะ รวมๆประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ คือ ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกนะคะ เข้ามาดูรถก็สามารถนะคะ ทางเรามีบริการนะคะไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้า หรือว่าสำหรับลูกค้าที่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ เดินทางเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ทางเราก็ เปิดทุกวันเลยนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการเนาะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก นะคะ หรือว่าเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างเนาะก็สามารถจิ้มแล้วก็ทัก ไอ ดี ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกช่องทางที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ยังไงหยกขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ TOYOTA MAJESTY สองจุดแปด PREMIUM คันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ